สวัสดีค่ะ ออแอลผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมายลโฉม Ford Ranger รุ่น FX4 Max นะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวออจะพาชมห้องเครื่อง FX4 Max กันเลยนะคะอย่างแรกเลยวิธีการเปิดฝากระโปรงนะคะ แค่ดันตรงนี้ และเปิดขึ้นง่ายๆแบบนี้เลย เพราะว่า Ford Ranger ของเรามีโช้คอัพมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 Bi-Turbo 213 แรงม้า 500 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับไดชาร์จขนาด 250 แอมป์รองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ และอยู่สูงขนาดนี้ทำให้ Ford Ranger ของเราลุยน้ำได้เยอะขึ้นนั่นเองค่ะ ถึง 80 เซนเลย และที่สำคัญรุ่นนี้รุ่นเดียวที่มีนะคะสำหรับสวิตช์แบงค์ AUX 6 ตำแหน่งเอาไว้เชื่อมต่ออุปกรณ์เช่นรอก หรือว่าสปอตไลท์ต่างๆนะคะ มีรุ่นนี้รุ่นเดียวไม่ต้องกังวลในเรื่องของการต่อไฟเลย เพราะว่ารุ่นนี้มีมาให้แล้วค่ะ มาดูชุดแต่งด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ ชิ้นแรกก็คือสกู๊ปฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้เป็นทรงใหญ่โลโก้มานั่นเองค่ะ ชิ้นงานผลิตจากพลาสติกเกรด ABS พลาสติกเกรดพรีเมียมเลย น้ำหนักเบานะคะ ไม่ได้เจาะตัวรถตัวนี้ยึดติดกับตัวรถด้วยกาว 3M นั่นเองค่ะ ส่วนเฉดสีตัวบอดี้ของสกู๊ปจะเป็นสีดำด้าน ตัดด้วยสีเหลืองสีที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเพื่อเพิ่มความโดดเด่น และเพิ่มมิติให้กับตัวฝากระโปรงนั่นเองค่ะ อีกชิ้นหนึ่งก็คือกระจังหน้ากระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าแบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ โลโก้ม้าสีเหลืองตรงกลางเลย ตัวม้ารอบตัวจะมีไฟ LED แสงสีขาวด้วยนะคะ และด้านบนนะคะก็ยังมีไฟ LED แสงสีส้มอีก 3 จุดแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวกระจังจะเป็นสีดำด้าน ตัดขอบด้วยสีเหลืองนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับกระจังหน้านั่นเองค่ะ และในส่วนของไฟหน้ารุ่นนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight แบบ Running LED นะคะ ส่วนกันชนหน้าตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือกันชนหน้าของ Hamer รุ่น King Series ชิ้นงานตัวนี้ผลิตจากเหล็กเกรดพรีเมียม หนาแข็งแรงและทนทานพร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ เหล็กตัวนี้หนาประมาณ 3 มิลเนาะแล้วก็ทำจากสี powder coat ซึ่งเป็นสีที่ป้องกันสนิม 100% อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่ากันชนเหล็กจะเป็นสนิมง่ายเนาะ มาดูการดีไซน์ของเขาค่ะ 1 ก็คือขนาดใหญ่กว่าตัวบอดี้รถนั่นเองค่ะ เพื่อรับกับตัวของคิ้วล้อที่เป็นชุดแต่งของ Ford Ranger เรานั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ double light เลย ด้านในจะเป็นไฟตัดหมอกส่วนด้านนอกเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวพร้อมไฟหรี่แบบ LED ค่ะ ด้านหน้าติดเสริมหล่อด้วยห่วงโอเมก้าเอาไว้ลากจูงนะคะ ตัวนี้สามารถลากได้ถึง 3 ตันกันเลยทีเดียว มาพร้อมกับยางเพื่อกันกระแทกระหว่างห่วงโอเมก้ากับกันชนค่ะ ส่วนตรงกลางก็เป็นดีไซน์โลโก้ของเขานั่นเองก็คือของ Hamer ค่ะ อีกชิ้นหนึ่งที่ต่อกับชิ้นกันชนนะคะ ก็คือกันแข้งด้านล่างสีแดงของ Hamer อีกเช่นกัน ตัวนี้ไว้กันกระแทกเวลาที่ลูกค้าลุยในทางออฟโรดนั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของช่วงล่างคันนี้กันเลยนะคะ โช้คอัพที่มาจากโรงงานของ Ford Ranger รุ่น FX4 Max ก็คือโช้คอัพ Fox ขนาด 2 นิ้วแบบ monotube นั่นเองค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบ sub tank นะคะ เพิ่มเติมมาคือมีกันโคลงขนาด 29 มิลลิเมตรให้อีกด้วยในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ แต่ไม่พอค่ะ เราเสริมหล่อเพิ่มขนาดความสูงของตัวรถด้านหน้าให้อีก 3 นิ้วนะคะ ด้านหลังอีก 2 นิ้ว และเปลี่ยนปีกนกของ Profender นะคะทำไมต้องเปลี่ยนปีกนกตัวนี้จะช่วยปรับระดับองศาให้ตัวของช่วงล่างเสถียรภาพวิ่งได้อย่างไม่ติดขัดนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับแม็กยางสวยถึกและบึกบึนนะคะสำหรับเซตนี้เป็นแม็กขอบ 20 ทรงเมกานะคะออฟเซ็ตจะอยู่ที่ลบ 44 ก็คือยื่นออกมาจากตัวรถเนี่ย 44 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะทำให้ฐานตัวล้อเนี่ยยื่นออกมาพ้นกับตัวของคิ้วล้อ ส่วนยางจะเป็นยาง 35 ของฮันคุกนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นยาง mud terrain พร้อมลุยในทุกเส้นทางและดอกยางใหญ่มากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับคิ้วล้อขนาด 9 นิ้วทรงสปอร์ตนะคะ ชิ้นงานผลิตจากพลาสติกเกรดพรีเมียมน้ำหนักเบานะคะ เข้ารูป 100% เลย และยึดติดกับกิ๊บล็อกด้านล่างด้วยนะคะทำให้ตัวของคิ้วล้อเนี่ยอยู่ได้นานมากๆเลยนะคะ อีกชิ้นหนึ่งก็คือ snorkel นะคะ ตัวนี้เสริมหล่อและทำให้รถเนี่ยมีความเท่มากๆเลย อีกอย่างหนึ่งประโยชน์ของมันก็คือสามารถทำให้ลุยน้ำได้เยอะขึ้นนั่นเองค่ะ แต่จะติดจริงได้เฉพาะเครื่องยนต์ 2.2 เท่านั้นนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันเลยนะคะ หลายคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะ Ford Ranger รุ่น FX4 Max มีสีเหลืองด้วยเหรออแอลตอบตรงนี้เลยนะคะว่าไม่มีค่ะ เฉดสีที่อยู่บนตัวรถก็คือการ wrap สติกเกอร์เปลี่ยนสีรถด้วยสติกเกอร์ทั้งคันนั่นเองค่ะ ตัวของลายสติกเกอร์มีรูปม้า ลายโคลน หรือว่าลายออฟโรดตัวนี้นะคะ ลูกค้าบอกคอนเซปต์มาอยากได้แบบนี้ ช่างของเราดีไซน์ด้วยคอมพิวเตอร์ และส่งให้ลูกค้าดูชอบแบบนี้ไหม ถ้าชอบแล้วก็แต่งให้ตามนี้เลยค่ะ ข้อดีของการเปลี่ยนสีรถด้วยสติกเกอร์นะคะ 1 ป้องกัน UV และรอยขีดข่วนนะคะ เวลาที่ลูกค้าไม่ใช้สติกเกอร์แล้วลอกออกสีเดิมที่เป็นสีตัวรถเดิมสีดำนะคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ และที่สำคัญจดทะเบียนได้อย่างถูกกฎหมายเลยนะคะ ว่ารถคันนี้เป็นสีเหลืองดำนั่นเองค่ะ ในส่วนของหลังคารถนะคะ เสริมหล่อด้วย rack หลังคารุ่น Solar Roof Hummer 4x4 ค่ะ ตัวนี้ชิ้นงานผลิตจากเหล็กนะคะ หนาประมาณ 3 มิลรับน้ำหนักได้เยอะมาก ยึดติดกับตัวรถด้วยขาจับนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวรถเลยนะคะ เป็นตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ ส่วนไฟตัวนี้มีไฟ LED ถึง 4 จุด และ light bar ตรงกลางด้านหน้าด้วยนะคะ เพิ่มความสว่างไสวรอบตัวรถนั่นเองค่ะ จะบอกว่าไฟตัวนี้เราเชื่อมต่อกับสวิตช์แบงค์เรียบร้อยสำหรับรุ่น FX4 Max ที่มีสวิตช์แบงค์ AUX ถึง 6 จุดเลยค่ะ และเสริมหล่อด้วย roll bar เหล็กของ Hummer ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ดีไซน์ทรงตาข่ายรังผึ้งและมีโลโก้ Hummer อยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับไฟเบรกด้านหลังให้ด้วยนะคะสำหรับ roll bar ชิ้นนี้แปลงเข้ากับถาดเหล็กของ TWI ตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโล ไม่สามารถพับได้แต่ถอดเก็บได้นั่นเองค่ะ และในส่วนของด้านหลังตัวรถนะคะ wrap สติกเกอร์ด้วยสีดำ metallic จะมีความเงานิดๆนะคะ ดีไซน์ด้วยรูปม้าสีเทาอ่อนนะคะ และตัว Ranger สีเหลืองทำให้ตัวหนังสือเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ด้านหลังก็คือกันชนท้ายของ Hummer รุ่น MX 202 นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับบล็อกเซนเซอร์เลย และไฟถอย LED แบบนี้นะคะส่วนสีแดงตรงนี้ก็คือห่วงโอเมก้าเอาไว้สำหรับลากจูงนะคะ ตัวนี้ลากได้ถึง 3 ตันเลย รับรองกันชนตัวนี้ไม่หักแน่นอนนะคะ แล้วก็มีบันไดขึ้นให้อีก1 step นะคะสำหรับขึ้นกระบะด้านหลัง เพราะว่ารถของเราเนี่ยสูงหล่อเท่มากๆเลยนะคะ ชิ้นงานของกันชนด้านหลังนะคะ เป็นชิ้นงานที่ผลิตจากเหล็กเนาะแข็งแรงทนทานมากๆเลย หนาประมาณ 3 มิลนะคะ และสีที่ทำเนี่ยเป็นสี powder coat เป็นสีที่ป้องกันสนิม 100% ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่ากันชนของลูกค้าจะเป็นสนิมนั่นเองค่ะ และรุ่นนี้มาพร้อมกับกุญแจ keyless นะคะ ใช้งานได้ในระยะแค่ 70 เซนติเมตรนะคะ แค่สอดมือแบบนี้ก็เปิดขึ้นรถได้เลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของด้านในตัวรถรุ่น FX4 Max ก่อนนะคะ อย่างแรกก็คือในห้องโดยสารจะดีไซน์ด้วยสีดำนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยก็คือสวิตช์แบงค์ของรุ่น FX4 Max มีรุ่นเดียวนะคะ ในส่วนของช่องแรกเนี่ยจะจ่ายไฟอยู่ที่ 25 แอมป์นะคะ ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 อยู่ที่ 15 แอมป์ ช่องที่ 4 5 6 จ่ายไฟอยู่ที่ 5 แอมป์นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับจอทัชสกรีน 8 นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ทั้งหมดเลยสำหรับรุ่นนี้เป็น 4 wheel นะคะ ปรับได้นะคะ ขับ 2 ขับ 4 หรือว่าเป็น 4 low นั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้เป็นปุ่ม Push Start เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไฟฟ้าทั้งหมดเลย มี Cruise Control นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายทั้งหมดเลยในส่วนของรุ่นนี้ และเบาะหนังรุ่นนี้นะคะ พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆมากเลย เพราะว่าเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะคะ ผลิตจากหนังกลับ Alcantara ดีไซน์ด้วย Kevlar ตรงกลางนั่นเองค่ะ เป็นทรงสปอร์ตเข้ารูปนั่งสบายมากๆเลย สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มี plan จะออกรถในช่วงนี้นะคะ อย่าเพิ่งจองถ้ายังไม่ได้คุยกับ ออแอ๊ว นะคะ เพราะ ออแอ๊ว มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผ่อน 0% ฟรีชุดแต่งหรือว่าส่วนลดเงินดาวน์นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้เป็น 4 wheel ลุยทางออฟโรดและแต่งดุๆต้องคันนี้เลย FX4 Max นะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ 064-695-5362 หรือมาหา ออแอ๊ว ก็ได้นะคะ ออแอ๊ว ประจำการอยู่ที่ Ford พระนครมอเตอร์ สาขาเกษตรนวมินทร์ตั้งอยู่บนเส้นเกษตรนวมินทร์ต่อหม้อที่ 71 นั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ออแอ๊ว หน่อยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย